สวัสดีครับอยู่กับผม ตี๋เล็กสายมันครับ ช่องที่มีแต่ความมัน วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกรอบครับผม สำหรับทีมงานเงินล้านครับ อยู่กับรถแมคโครคันใหม่ครับ ทีมงานที่สาวปีใหม่ มาวิ่งด้วย อากาศค่อนข้างร้อนลมแรง ฝุ่นนี่ทั่วหมกล้อไปหมดแล้วครับ ไปแล้วตัวแรงประจำทีมงานครับ ไปนู่นแล้ว เมกาสุดสวยสาวปีใหม่ครับ วิ่งเข้ามา บ่อดินครับเป็นการลอกนา ลอกหน้าดิน โอ้โหฝีมือคนขับแมคโครนี่สุดยอดเลยครับ สวยงามมาก ลอกนาแบบ ยังกับเอาเกรเดอร์มาเกรดเอาไว้เลยครับ เสมอเรียบ ตอนนี้ฝุ่นเนี่ยโอ้โห ฝุ่นท่วมรถไปหมดแล้วครับ <laughs> ฝุ่นท่วมรถจน คือเปิดกระจกไม่ได้เลยครับ สมมุติว่าถ้าเปิดกระจกมาคุยกันเนี่ย เรียบร้อยครับ งานเข้าแน่นอน จากสีชมพูกลายเป็น สีหมอกไปแล้วครับตอนนี้ เป็นดินทรายครับเป็นดินผงค่อนข้างแห้ง ปล่อยตัวครับ สวัสดีครับ
มันฝุ่นนะ
ทำไมฝุ่นเยอะจังเลยโอ้โห
ยังคิดอยู่จะให้พี่มาดีไม่เดี๋ยวฝุ่นมาก
<laughs> ไปแล้ว สาวปีใหม่ วันนี้แต่งตัวสวยครับเทนสีเทา ฮีโน่หน้ายักษ์ โอ้โห ฝุ่นเกาะมาแล้วครับ มองไม่เห็นรถแล้ว ดีว่าอยู่กลางทุ่งนาถ้าอยู่ในหมู่บ้านนะโอ้โห นี่เหมือนทรายเด้าเลยครับ ขับรถเปล่านี่ไปสุ่มสี่สุ่มห้า เพื่ออาจจะเรียบร้อยอยู่แถวๆนี้ก็ได้นะครับเป็นดินทรายเด้า เดี๋ยวเราดูกันว่า วันนี้ทีมงานเขาวิ่งกันทั้งหมดกี่คัน ที่เห็นแล้วก็3คันแล้วครับ ปล่อยตัวออกไปครับ เจ้าหน้ายักษ์ตอนเดียว สีฟ้าสุดหล่อ มัวแต่คุยกับวุ้นเส้นครับลืมดูเลยฝั่งนี้ พี่ใหญ่ของทีมงานครับ หน่วยทหารสูงสุดครับ <laughs> ออกไปนู่นแล้ว ไปแล้วก็ ทิ้ง รถขุดอยู่ เหลือเพียงแค่คันเดียวครับ ดูซาน รถขุดดูซาน DX 200A ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่กำลัง ได้รับความนิยม ของตลาด รวมถึงทีมงานเงินล้านเนี่ยก็เป็นสมาชิกใหม่ของทีมงานเงินล้านด้วยนะครับ ส่วนเจ้าโกเบโก้140ยังไม่รู้ว่าขุดอยู่ที่ไหนนะครับ มี2คันแล้วทีมงานเงินล้าน มีโกเบโก้ HK 140แล้วก็ดูซานคันนี้นะครับ DX 200A คันนี้ น่าจะ20ตันนะครับ มาแล้วครับ มาอีกหนึ่งคันแล้ว สำหรับเจ้าเขียว คุณรุ่นคุณปู่ของ ทีมงานเงินล้านครับโอ้โห นี่ก็ยักษ์ใหญ่อีกหนึ่งคันครับ จะมากจะน้อยขนาดไหน ไอ้หนุ่มเกาหลีคนนี้ ก็ไม่กลัวครับ เจ้าดูซานคันนี้ เป็นรถขุดจาก ฐานการผลิตที่ประเทศ เกาหลีครับผม เอาอีกามาไล่อีกาครับ ยืนใกล้ไม่ได้ฝุ่น ต้องมาอยู่ไกลๆครับ ต้องหลบมุมก่อน แต่วันนี้ต้องบอกเลยว่า อากาศนี่ค่อนข้างร้อนครับ ร้อนมากด้วย ปล่อยตัวออกมาครับ โอ้ โอ้โห มาอย่างแรงเลย เจ้าเขียวประจำทีมงานเงินล้านครับ แล้วคันจิ๋วที่สุดในทีมงานก็มาแล้วตัวแรงประจำทีมงานครับ มิตซูบิชิ มาอีกคันแล้วครับ มากับ สายฝุ่นจางๆ แต่หน้าหนาจะอยู่ฝั่งนู้นครับมองไม่เห็นกันแล้ว ยืนใกล้ไม่ได้ยืนใกล้นี่หายใจไม่สะดวก โอ้โหดูสิครับ มาแล้ว จวดแล้วครับ โอ้โห สุดยอด ปล่อยตัวครับ ปล่อยตัวมากับสายฝุ่น หน้ายักษ์สุดหล่อ ขึ้นมาแบบนิ่มๆครับ หน้ายักษ์อีกคันหนึ่งครับ กำลังใส่ดินอยู่ อากาศเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะหมุนครับ ก่อนหน้านี้ลมไป ทิศทางหนึ่งตอนนี้ลมกลับมาทิศทางหนึ่งแล้ว ฝุ่นนี่กลับมาหารถแมคโครแล้ว อ้าวมาแล้วสาวปีใหม่ ไวจัดเลยสาวปีใหม่ ตอนนี้ฝุ่นมาหาผมแล้วครับ โอ้โดนเต็มๆเลย ฝุ่นมาหาแมคโครเต็มๆแล้วตอนนี้ ลมมันย้อนกลับมาแล้วครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะปิดท้ายที่เมก้าสีชมพูสุดสวยของ สาวปีใหม่ดัมซิ่งกันนะครับ โอ้โห หายแล้ว ฝุ่นท่วมซะจนมองไม่เห็นรถแล้วตอนนี้ ปล่อยตัวออกมาครับ ขึ้นฝั่งนิ่มๆ ไปแล้วครับ สับแล้วครับ ยังไม่ลั่นครับยังไม่ลั่น ตอนนี้สาวปีใหม่ก็ยังมีพี่เลี้ยงนะครับ คอยประกบอยู่ นะครับ พี่เลี้ยงยังห่างไม่ได้ ก็เริ่มจะชำนาญขึ้นไป ในระดับหนึ่งแล้วครับสำหรับสาวปีใหม่ ดัมซิ่งของเรา สาวสวย ใจแกร่งไม่เคยจับรถอะไรมาก่อนเลย แต่ว่า เห็นหกล้อแล้วรัก หลงรักอาชีพนี้เข้าไปแล้วนะครับ ก็เลยซื้อมาแล้วก็ ต้องมีพี่เลี้ยง คอยฝึกไปในตัวครับ หาตังค์ไปด้วย ฝึกรถไปด้วย โอ้โห ในเวลาเดียวกันนี่ สุดยอดมากครับ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับ ใครหลายๆคน ที่อยากจะเลือกอาชีพนี้ได้เลยนะครับ สาวปีใหม่เป็นห่วงบอก หาผ้าปิดปากด้วยมันฝุ่นเขาว่าอย่างนั้น <laughs> ไปแล้วครับ ฝุ่นจริงแหละ โอ้ไม่ไหวแล้ว เข้ารถก่อน เจอกันใหม่ครับ